สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพอนันต์ทีวี ในวันนี้ท่านจะได้พบกับคำทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ประจำเดือนกรกฎาคม 2564 มาเริ่มกันเลยนะครับ คำทำนายระหว่างวันที่ 1-7 กรกฎาคม 2564 สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ การงานเริ่มมองหาอะไรใหม่ๆเข้ามา เพราะรู้สึกว่าสิ่งที่ทำอยู่เริ่มไม่มั่นคง การเงินขาดเสถียรภาพทางด้านการเงิน ความรัก ไม่มีตัวตนยังไม่ใช่เวลาที่ดีสำหรับเรื่องความรัก คำทำนายระหว่างวันที่ 8-14 กรกฎาคม 2564 การงานจำต้องแบกรับความรับผิดชอบมากมายจนรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า การเงินจับต้นชนปลายไม่ถูกกับปัญหาที่สั่งสมมานาน ความรัก มีเรื่องยุ่งยากใจที่ทำให้ความรักดูแย่ลง คำทำนายระหว่างวันที่ 15-20 กรกฎาคม 2564 การงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้ทำโปรเจกต์ที่ดี การเงินมีความสำเร็จด้านการเงิน การลงทุนได้รับการยอมรับ มีโอกาสได้รับผลกำไรจากสิ่งที่ทำลงไป ความรัก ท่านที่เกิดวันอาทิตย์จะได้พบกับความรักความเชื่อใจ มีการเฉลิมฉลอง คำทำนายระหว่างวันที่ 15 ถึง 21 กรกฎาคม 2564 การงานช่วงนี้ยังคงมีปัญหาที่ยังหาทางแก้ไม่ได้ เกี่ยวกับเรื่องการงานยังคงมีเรื่องกุ้มเรื่องกังวลอยู่มาก การเงินควรรอคอยและลงมือทำในสิ่งที่ทำได้ก่อน ความรักไร้เรี่ยวแรงไปต่อหมดความหวัง คำทำนายระหว่างวันที่ 21 ถึง 31 กรกฎาคม 2564 การงานสนุกกับงานที่อยู่ตรงหน้าแม้จะเหนื่อยบ้างก็ตาม การเงิน อยู่ดีๆก็มีเงินเข้ามาทำให้รู้สึกสบายใจ ความรักเป็นความรู้สึกที่สบายใจเมื่อได้อยู่ใกล้กับคนรัก เคล็ดลับเสริมดวงประจำเดือนกรกฎาคม 2564 กระเป๋าสตางค์สีดำหรือว่าน้ำตาลเข้มหรือสีเทานำโชคลาภมาสู่ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ